สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเด้อครับผม เจอกันคือเก่าครับคลิปนี้ พอกันวันที่สองเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ สำหรับมื้อนี้นะครับผมก็สิมาเฮ็ดกับข้าวสู่ทุกผู้ทุกคนกินคือเก่าครับแต่ว่าจังใดก็ก่อนสิไปเฮ็ดนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมนำเด้อครับ สำหรับเมนูมื้อนี้ครับก็คือเป็นแกงหน่อไม้นะครับแกงหน่อไม้สดๆนะครับใส่เห็ด ใส่ผักหลายๆนะครับตามมาเลยครับ นี่ก็คือหน่อไม้นะครับหน่อไม้ที่ เตรียมไว้แล้วนะครับเด้อเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน หน่อไม้เนาะ เอากะ นี่เป็นน้ำยานางครับน้ำยานางเนาะที่ผมเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมเรียบร้อยนะครับ เตรียมเรียบร้อย เทลงไปนะครับทุกคน เพิ่มความเข้มข้นมันจะเป่าใส่หลายนะครับเพราะว่ามันจะอยู่ในเห็ดกับจะนี่นะครับ ผมจะใส่ไปเลยทีเดียวเลยนะครับเด้อ อันนี้เป็นเห็ดนะครับเป็นเห็ดเป็นหมักบวบ เป็นผักอีตูนะครับเป็นหมักพริกจังสีครับพริกล้อนะครับพริกสดเลยนะครับมาใส่เข้าไปเลย นะครับ เพราะว่าน้ำถ้าจะเป่าใส่หลายนะครับน้ำจากเห็ดจากผักที่อยู่นี่นี่นะครับทุกคนมันก็สิออกมาเนาะ เอาตั้งไฟนะครับตั้งไฟทุกคน ลางคนก็เฮ็ดบ่คือกันนะครับลางคนก็แล้วแต่นะครับลางคนแต่ว่าอันนี้ครับใส่ข้าวเบื่อนะครับ ข้าวเบื่อนี่ผมสิใส่สุดท้ายนะครับเด้อใส่หม้อเดือดนะครับผมยังจะใส่นะครับผมย่านมันติดหม้อนะครับย่านติดหม้อนะผมอัน ถ้าเขาใส่ที่เดียวเขาต้องรู้คนนะครับต้องคนเรื่อยๆนะครับอันนี้ผมก็เลยสิใส่ไปสุดท้ายนะครับ แต่ว่านี้ครับก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะครับ ผู้ลางคนกะ ด้วยความอ่า อยากให้มันแสบนะครับอยากให้แสบอีหลีนะครับ พยายามใส่ปลาแดกหรือว่าปลาร้าบ้านเฮานะครับเนาะมันจะมีความหอมกว่ากันนะครับ มันจะมีความหอมกว่ากันเด้อครับเด้อ ความหอมมันจะหอมกว่ากันนะครับถึงแม้ลางคนก็สิว่ามันกินแห้งนะครับแต่ว่ามันจะหอมกว่ากันเด้นะครับ คนทุกคนโอ้ยอยากให้ทุกคนมาซิมน้ำกัน สุดยอดนะครับแกงหน่อไม้สดๆเลยเด้ บ่ได้ต้มนะครับแกงแบบสดๆเลยนะครับบ่แม่นบ่ต้มนะครับบ่ได้ต้ม นี่ครับ ในขณะนี้เราก็จะรอหม้อเดือดนะครับผมจึงสิใส่ข้าวเบื่อเข้าไปนะครับ เพื่อป้องกันการข้าวเบื่อติดหม้อนะครับทุกคน นี่ครับพอหม้อเดือดแล้วนะครับ เราก็ปรุงรส ปรุงรสเรียบร้อยแล้วซิมเบิ้งนะครับถ้าหาว่าพอแล้วก็คือสุกเรียบร้อยเลยครับ ทุกคน เรียบร้อยแล้วครับ นี่คือ แกงหน่อไม้ครับ แกงหน่อไม้ ใส่ เห็ดฟางนะครับ ใส่บวบนะครับ มาเด้อทุกคนมากินนำกันครับ กินข้าวเช้านำกันครับ แกงหน่อไม้ฮ้อนๆสดฮ้อนๆนะครับ แซ่บแซ่บครับทุกคนมาครับ กินข้าวเช้านำกันครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม